ทำก๋วยเตี๋ยวพวงกันค่ะตอนกลางคืนเห็นใน TikTok คนทำกินเยอะมาก เอาซองไหนดี ซองนี้แล้วกัน ก็รสเดียวกันหมดซื้อลูกชิ้นมาเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะทำการหลอยผักในนี้นะคะน้ำจ้า จะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ เพราะว่า เราอยากได้ผักนิ่มๆนะคะ อืมนะคะ ขออนุญาตโอ้ยทุกคนล้มมา ขอดีๆสักคลิป มีเครื่องปรุงมาให้พริกเผาเป็นผงปรุงแล้วก็มีกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ทำการใส่เส้น เติมน้ำอีกหน่อยนะคะ มันเดือดปุบปับนะคะ แล้วเราก็จะใส่อุ๊ย โอ้รูดในนี้ดีกว่า แบบนี้ลงไปอันนี้ให้เยอะพริกผงลงไปผงอะไรพริกเผา แล้วก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไปนะคะใส่ลงไปที่หลังนะคะ ใส่จาน เทลงไปจู ลงสิลงกระเทียมเจียว อุ้ยหอมกระเทียมเจียวแบบหอมมาก โอเค โอ้กล่องกล่องเราจะเริ่มจาก ชิมน้ำก่อน หอมมันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวมากนะคะ อืม ทุกคนมันอร่อยมาก ชิมเส้น โอ้ อืม เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะแซ่บ